สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกันและก็ในการบำบัดเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆสมุนไพรที่ว่านี้นะท่านผู้ชมวันนี้จะมีสองชนิดในการที่จะมาแก้อาการแก้ไข้แก้ไอ โรค หลอดลมอักเสบและมีการขับเสมหะ มีเสมหะบ่อยๆนะท่านผู้ชมบางทีหายใจไม่ทันนะเพราะว่าเสมหะมันเยอะนะครับถ้าเราเอาลิ้นแตะเพดานท่านผู้ชมมันก็จะเป็นลื่น บ่งบอกถึง ไม่สบายนะท่านผู้ชมมีเสมหะที่มากมายเพราะฉะนั้นมันจะไปขวางกับทางเดินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดลมอักเสบนะครับมีอาการเจ็บคอคอแห้งนะครับเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เป็นสมุนไพรที่หลายๆคนนะครับอาจจะรู้และก็ยังไม่รู้ ถ้าหากรู้แล้วก็สามารถที่จะซื้อซื้อหามาปลูกมานั่นได้นะครับก็คือสมุนไพรชนิดแรกก็คือว่านกาบหอยเป็นสมุนไพรยาเย็นมีฤทธิ์เย็นนะครับมีรสจืดชุ่มเย็น เราก็จะเอาสมุนไพรชนิดที่สองนะครับมาทำการต้มรวมกันสมุนไพรชนิดที่สองก็คือมีฤทธิ์เย็นเช่นกันท่านผู้ชมผักกาดน้ำหรือหญ้าเอ็นยืดติดตามชมเลยครับวิธีการกินการใช้ในการใช้สมุนไพรแก้ไอ แก้ไข้หลอดลมอักเสบมีเสมหะที่มากมายและเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจของเราเป็นสมุนไพรบำรุงปอดทำให้ปอดชุ่มชื่น เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกชนิดแรกก็คือสมุนไพรว่านกาบหอยประมาณ สามถึงห้า ใบเอาใบสดๆเลยเราจะไปต้มรวมกันกับสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดหญ้าเอ็นยืดเราก็จะเอาต้นสดๆเช่นกันนะท่านผู้ชมเราก็จะเอาใบและก็ลำต้นนะครับประมาณ สองถึงสาม ต้นนะท่านผู้ชมในการที่เราจะไปต้มนะครับเอาใบสดๆมาเลยนะครับ หลังจากนั้นน้ำเราก็จะเตรียมไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตร เราจะกินอย่างไรนะครับเราก็จะมีวิธีการกินก็คือหลังอาหารตอนเช้าหลังอาหารกลางวัน ตอนเย็นครั้งละประมาณหนึ่งแก้วนะครับเปลี่ยนสมุนไพรทุกวันท่านผู้ชมอาการที่ท่าน ไอไอเรื้อรังไอมานานนะครับและก็มีอาการแบบว่าเจ็บบริเวณช่วงอกของเราเพราะว่าโรคหลอดลมอักเสบนะครับมีอาการคอแห้งเจ็บคอนะครับมีเสมหะที่มากมายมันก็จะช่วยขับเสมหะของเราให้หายไปเอาลิ้นแตะเพดานดูนะครับว่า มีลื่นๆหรือไม่ ถ้าเรากินสมุนไพรชนิดนี้สองชนิดนี้เข้าไปนะท่านผู้ชมก็คือเราเป็นการต้มกินกินตอนเช้ากลางวันเย็นโอ้หายเลยครั้งละประมาณหนึ่งแก้วชะงัดนักแหล่ต้มให้น้ำเดือดแล้วกินขณะอุ่นๆนะท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรทางเลือกว่านกาบหอยซึ่งมีฤทธิ์เย็น สมุนไพรหญ้าเอ็นยืด ซึ่งมีฤทธิ์เย็นเช่นกันหรือผักกาดน้ำนะครับ เอามาปรับร้อนในร่างกายของคนเรา แก้ไข้แก้ไอไอเรื้อรัง ไอมานานไอทำให้หายขาด ด้วยสมุนไพรสองชนิดนี้ในการขับเสมหะ และก็โรคหลอดลมอักเสบให้หายไปทำให้ปอดชุ่มชื่นบำรุงปอด แก้ไอชะงัดนักแลเลยล่ะครับ